ระหว่างรักเก่ากับรักใหม่ รักไหนโดนใจกว่ากัน วันนี้พบกับ 2.5 VGS รักเก่ากับ 2.3 เทอร์โบเดี่ยวรักใหม่ มาดูกันรักไหนโดนใจกว่ากัน สวัสดีครับ พบกับคุณสามีรีวิว ถามเฮียมากันเหลือเกิน เฮียครับผมเป็น FC นิสสันตอนนี้ผมกำลังจะเลือกเข้าระหว่าง 2.5 VGS ตัวเก่า หรือจะกระโดดไปเล่น 2.3 ตัวใหม่ดีครับ แล้วแต่ความชอบกับวัตถุประสงค์การใช้งานแล้วกันนะ NP 300 Navara เนี่ยเกิดมาประมาณตั้งแต่ปี 2014-15 เนาะโฉมจากเป็น Frontier ก่อนนะ แล้วก็กระโดดขึ้นมาเป็น Common Rail นะ พอ Common Rail ตัวสุดท้ายเนี่ยที่เฮียจับอยู่ฝั่งขวาเนี่ย 2.5 VGS Turbo ใครจำได้มั่งว่ายุคเก่าๆ ตอนเกิด Common Rail แข่งกันมากเลยนะ VGS Turbo คือเทอร์โบแปรผันนะ ไม่ใช่ Light Turbo ไม่ใช่ Wastegate Turbo นะ เป็นเทอร์โบแปรผัน VGS สั่งงานด้วย ECU แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิสสันตัวเนี้ยเป็นรุ่นแรกเลยที่ลงโปรโมทว่ายุคเก่านะ กูมีแรงม้าที่มากที่สุด กูขับแรงที่สุด ถ้าคุณไปเทียบรถปีประมาณ 18-19 นะ ย้ำก่อนนะ ถ้าเป็น D-Max 2.5 ตัวเก่าหรือ 1.9 ก็ตามแรงม้าป้วนเปี้ยนอยู่แค่ประมาณ 150 แรงม้า 300 กว่านิวตันเมตร แต่นิสสันให้มายุคนั้นก็คือ 163 แรงม้านะ 403 นิวตันเมตรเฮียบอกได้เลยว่าเป็นรถกระบะรุ่นหนึ่งที่แรงที่สุดในรุ่นณตอนนั้นนะ ถามว่าโฉมนี้นะ 2.5 VGS Turbo นะ ใครชอบเฮียบอกได้เลยว่าเข้าได้ เพราะขี่มันขี่สนุก แต่สิ่งหนึ่งเลยนะ เครื่องแรงก็ต้องแลกมากับอะไรครับ กินน้ำมันนะ แต่เฮียชอบเทคโนโลยีนิสสันนะ นิสสันเนี่ยถ้าใครอ่านข้อมูลย้อนหลังเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแบรนด์ที่ขายอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่โตโยต้านะไปทำการบ้านนะ แบรนด์ที่ขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นเกือบทุกยุคทุกสมัยสมัยก่อนเนี่ยคือแบรนด์นิสสันนะเขาจะดังเลย GTR จำได้ไหมที่เป็นรถแข่งที่ดังลงสนามกลางปีลง racing เนี่ยก็เป็นแบรนด์นี้เลย เพราะฉะนั้นนิสสันจะเด่นเรื่องเครื่องยนต์ที่ High Performance แล้วกันเนาะในมุมเฮียนะ ทำไมยุคใหม่ๆเนี่ยมันทำเครื่องเล็กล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 งผมว่ามันเป็นกลยุทธ์การตลาดนะ ถ้าทำเครื่อง 2.2 ถ้าทำเครื่อง 2.4 ถ้าทำเครื่อง 2.0 มันชนกับคนอื่นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะ NP 300เนี่ยก็แหวกแนวครับ ในมุมเฮียนะทำเครื่อง 2.3 เทอร์โบเดี่ยวมาเหมือนกัน แต่ถามว่าเครื่องเล็กลงแต่แรงม้าเท่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 163 แรงม้าเหมือนกันนะ แรงบิดก็เท่ากันนะ 403 นิวตันเมตร อ้าวแล้วเฮีย แล้วมันทำมาเท่ากันแล้วมันได้อะไรอ่ะ ถ้าคนดูลึกๆนะครับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่เนี่ยทำออกมาเครื่องเล็กลง แต่ได้แรงม้าเท่ากันเลยนะกับเครื่องใหญ่นะ แล้วก็ได้แรงบิดเท่ากันด้วยนะ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คืออะไรครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เพราะว่าเครื่องเล็กลงถูกต้องไหมกระบอกสูบก็เล็กลงอัตราการฉีดน้ำมันห้องเผาไหม้ก็น้อยลงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะแรงบิดเท่าเดิมแรงม้าเท่าเดิมแต่ขี่ได้ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมนั่นเองให้ความรู้อีกนิดนึงแล้วกัน 2.5 VGS เนี่ยแรงบิด 403 นิวตันเนี่ยที่ประมาณ 2,000 รอบนะเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ flat torque สามารถเป็นสวิงรอบต่ำได้แต่ถ้าเป็น 2.3 เนี่ยถ้าเฮียดูมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 1,800 ถึงประมาณ 2,000 กว่ามันทำให้การขับอะครับอัตราประหยัดน้ำมันมันดีมากขึ้นก็คือรถทำงานเต็มประสิทธิภาพรถจะได้ performance ที่ดีและประหยัดน้ำมันสูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงเรียกว่าแรงบิดสูงที่รอบต่ำแล้วก็เป็นรอบที่แฟลตด้วยนะไม่ใช่ 1,200 รอบอย่างเดียว 2,200 รอบอย่างเดียวมันจะวิ่งไปยาวๆเลยมันจะได้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ถ้าใครกำลังตัดสินใจนะครับระหว่างรักเก่ากับรักใหม่นะเพราะฉะนั้นรักเก่าเคยใช้งานหรือผ่านมือมาแล้วสินสอดก็จะถูกหน่อยนะเหมือนคันนี้นะ4ประตู Black Edition Auto ตัวท็อปทำการบ้านก่อนนะป้ายแดง 940,000 บาทนะณวันนี้เป็นรักเก่าไปแล้วครับราคาหายไปครึ่งหนึ่งเหลือเพียง 459,000 บาทนะกับรักใหม่ครับก็สดใสกว่าเดิมใช้ไรกว่าเดิมนะใครที่กำลังมองหารักใหม่แต่ถามว่าก็สดใหม่ซิงเลยนะกับราคาค่าตัวตัวนี้ลดแค่ประมาณปีเดียวไม่อยู่ประมาณ 9,000 โลนะป้ายแดงทำการบ้านก่อนนะ 900,000 กลางๆนะณวันนี้เฮียขายถูกกว่าป้ายแดง 300,000 ครับไม่ถึงครึ่งนะคันนี้หายไปครึ่งนึงนะแต่คันนี้หายไปแค่ 300,000 นะเหลือราคาเพียง 669,000 บาทก็ฝากไว้ประกอบการตัดสินใจครับฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปดีๆนะเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะกับช่องคุณสามีรีวิวขอบคุณนะครับ